สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำสาวอ่อมแซบซะหน่อย อ่อมแซบนี้อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง นี่ช่วยฟอกเลือดบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี ตัดกิ่งปักชำก็ขยายง่ายมากเลย ส่วนนี่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ร่วงไปตรงไหนลงดินเขาก็จะงอกมา ปลูกไว้ทำอาหารอร่อย เด็ดยอดไปใส่กับมาม่าต้มจืดแกงก็ได้ นี่ถ้าพี่ยุ้ยที่บริษัทของเราไม่บอก เราก็คงจะไม่รู้ว่ามันกินได้ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุ้ยนะ เพื่อนใหม่อาจจะยังไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้น้องตุ๊กจังของเรา เขาก็เอาไปแกงน่ากินมาก เราจะมาทำสาวเขาด้วยการตัดแต่งกิ่งเขานะจ๊ะ กิ่งพวกนี้เอาไปจิ้มลงดิน นี่ เอาข้อให้จม เพราะว่ารากจะงอกตามข้อ ปลูกง่ายด้วย ดูแลง่าย ไม่ดื้อไม่ซน ถ้ามีเยอะเอาไปทำปุ๋ย นะจ๊ะ เนี่ย ตัดตัดแล้วไปหว่านๆลงดิน เอาดินกลบก็งอกแล้ว ปลูกอะไรที่มันแบบ เอ่อ ดูแลง่ายๆ ขยายง่ายๆ แตกยอดแตกใบมาให้เรากิน ไม่อยากให้เขาแบบลามไปทั่วก็ปลูก จำกัดพื้นที่เขาแค่นั้นเอง แต่เขาจะแตกยอดอ่อนๆ ยอดใหม่ๆมาให้เรากิน จะได้ไม่ คือไม่มีอดน่ะ ปลูกพืชพวกนี้ เราไม่มีวันอด นี่ ทำพี่ยุ้ยไม่บอกก็ยังนึกว่าเป็นวัชพืชอยู่ หลายคนก็ยังคิดว่าเป็นวัชพืชนะ คิด เพราะว่าเขาจะขึ้นตามข้างทาง เนี่ยไปทำกับข้าวได้หลายอย่าง ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ กินสด แก้ม ส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ได้หมดเลย นี่เก็บไป เอาใบไปต้มจืด ต้มจืดใส่เต้าหู้หมูสับ เราเอาไปทำแกงจืดให้แม่ ต้มจืดให้แม่บ่อยๆ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาอีก แตกออกมาอีก คนรักการปลูกเนี่ยหามาปลูกนะจ๊ะ หลายคนอาจจะมาติดต่อซื้อนู่นซื้อนี่กับเรา เราไม่สะดวกส่ง ไปซื้อใน Lazada พิมพ์เข้าไปใน Lazada Shopee มีขายหมดเลย ไปละ เดี๋ยวตัดต่อ เอาใบไปเก็บไปต้มจืดก็ได้ แต่ถ้ายังไม่ทำอะไรก็นี่เลยหมก หมกใส่เอาไว้ก่อน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อแค่นี้นะ